สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีทุกท่านที่ชมอยู่ผ่านทางแฟนเพจ Facebook Home Buyer นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีแบบแฟนๆ ทุกคนเลยที่ติดตามนะคะ วันนี้ค่ะ Home Buyer Live นะคะ อยู่กับยายไหมมรกตแน่นอนว่าเจอกับไหมแบบนี้นะคะ ไหมต้องพาคุณผู้ชมนะมาชมโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้เป็นโชคดีของทุกคนมากนะ เพราะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ไหมพาคุณผู้ชมมาชม ก่อนที่เราจะมีการเปิดจอง ต้องบอกว่านับจากนี้ไปนะคะคุณผู้ชมชมรายละเอียดของโครงการให้ดีนะคะ เพราะเขาจะเปิดให้คุณผู้ชมจองในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะคะ ก็คือวันที่ 17 แล้วก็ 18 ตุลาคมนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยวันนี้ไหมขออนุญาตแนะนำเป็นทาวน์โฮมและการที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่บอกเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมถ้าอยู่ที่โครงการนี้จะได้คุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณคิดคำนี้เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันที่รังสิตคลอง 3 แห่งนี้นะคะ กับโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 ค่ะ ซึ่งเป็นทาวน์โฮม Flexi Function ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ตามใจของคุณนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่จากมั่นคงเคหะการค่ะคุณผู้ชมเราตั้งอยู่บนเส้นรังสิตนครนายกนะคะ หรือว่ารังสิตคลอง 3 นั่นเองค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเส้นตรงนี้ที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ตรงนี้หมายอยู่ภายในโครงการ และด้านหลังนี้ค่ะที่เห็นนี้นะคะ เป็นคลับเฮาส์ของโครงการเป็นส่วนกลางที่ได้ feel เหมือนบ้านเดี่ยวแต่บอกเลยนะคะ ว่าราคาที่นี่นะคะ สบายกระเป๋ามากๆนะคะ เริ่มต้นนะคะ ไม่ถึง 2 ล้านบาทเท่านั้นเอง และถ้าคุณผู้ชมได้ชมนะคะ และจองภายในงานนั้นก็คือวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้นะ บอกได้เลยว่าลุ้นรับสิทธิ์ส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาท ยังมีฟรีค่าโอนนะคะ ค่ามิเตอร์น้ำค่ามิเตอร์ไฟนะคุณผู้ชมค่ะค่าส่วนกลางอีก 4 ปีแรกด้วยอะพูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูนะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยเราจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณคิดยังไงนะคะ จากมั่นคงเคหะการมาชมไฮไลท์สำคัญของโครงการก่อนดีกว่าหมายจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมทาวน์โฮมของที่นี่นะคะ ต้องเรียนให้ทราบว่าเรามีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะอย่างตอนนี้เนี่ยนะคะไหมกำลังจะเดินจากจุดที่เป็นส่วนกลางนะคะ หรือว่าคลับเฮาส์ของโครงการนั่นเอง ส่วนแรกที่ไหมประทับใจและรู้สึกถึงการเข้ามาที่นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกเลยนะ แต่คุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยนะซุ้มประตูทางเข้าหรูหราใหญ่โต feel เหมือนบ้านเดี่ยว แต่ว่าทาวน์โฮมในราคาเริ่มต้นที่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะด้านหน้าถนนนะคะ พูดก่อนเลยว่าเรานะคะกว้างประมาณสัก 16 เมตรด้วยกันนะคะ และทุกยูนิตที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะหันหน้าเข้าถนน main ค่ะคุณผู้ชม พอมาถึงถัดจากที่เป็นส่วนของคลับเฮาส์แล้วคุณผู้ชมคะเราจะเจอ sales gallery นะคะ ในส่วนของโครงการชวนชื่นนะคะทาวน์รังสิตคลอง 3คุณผู้ชมคะเราพัฒนาบนที่ดินประมาณ 28 ไร่กว่าๆด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 321 ยูนิตค่ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามีทาวน์โฮมด้วยกันทั้งหมด 2 แบบให้คุณผู้ชมได้เลือกชมนะคะ ผ่านจาก sales gallery ตรงนี้ไหมจะพาคุณผู้ชมมาถึงทาวน์โฮมที่เป็น type ใหญ่ของโครงการนั้นก็คือแบบที่ชื่อว่า Blossom ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งแบบนี้ด้านหน้านะคะเราจะเห็นว่าสามารถจอดรถนะคะได้ถึง 2 คันค่ะ พื้นที่ดินนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 18.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตรนะคะ เป็นฟังก์ชัน 3 ห้องนอนค่ะ 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ และจอดรถได้ 2 คัน ในระหว่างที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้นะคะ หากมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะแชทมาถามกันได้เลย เพราะตอนนี้เนี่ยนะคะ เรามีทีมงานที่จะพร้อมตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมทุกข้อสงสัยแต่ทางที่ดีวันพรุ่งนี้มาชมด้วยตาของคุณเองดีกว่า และนอกจากนี้นะต้องบอกเลยว่าเราจองแล้วเราก็พร้อมโอนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาคุณผู้ชมขาอันนี้นะคะ เราจะมีการส่งมอบนะคะเป็น บ้านเปล่านะคะ เป็นบ้านมาตรฐานนะคะ ให้คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เห็นแบบทาวน์โฮมที่ตกแต่งแล้วนะคะ แล้วก็เป็นทาวน์โฮมมาตรฐานเพื่อได้เห็นขนาดแล้วก็สัดส่วนจริงก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะ เพื่อเป็นไอเดียว่าเอ๊ะ พื้นที่ขนาดนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง เราวางอะไรได้บ้าง และฟังก์ชันภายในตัวของบ้านเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เรียนให้ทราบก่อนนะคะว่าชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 ของเราเนี่ยนะคะ เราเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น เรามีให้ชมด้วยกันทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกคือ type ใหญ่ที่ไหมแนะนำให้คุณผู้ชมไปนะคะ ชื่อว่า Blossom เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งแบบนะคะ ที่ชื่อว่า Bloom นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ทั้งหมดในโครงการของเรานะคะ ย้ำเลยนะคะว่าเรานะคะมี พัฒนาบนที่ดินนะคะอยู่ที่ประมาณ 28 ไร่กว่าๆนะคะ แล้วก็มี 321 ยูนิตนะคะ เป็นสไตล์ modern นะคะ Botanical ด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และด้านหน้าถนนเนี่ยนะคะ ก็กว้างประมาณอยู่ที่ 16 นะคะ เนื้อที่ประมาณสัก 16 เมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ทุกยูนิตเลยเราจะหันหน้าเข้าสู่ถนนเมน เอาล่ะ มาถึงแบบที่วันนี้ใหม่จะพาทุกคนนี่นะคะ มาชมก่อน ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบณตอนนี้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจซึ่งพรุ่งนี้และมะรืนนี้ 17 และ 18 เราจะเปิดให้คุณจองนะคะ วันนี้จองภายในงานรับสิทธิส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาท ราคา 1.99 ล้านบาทวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันก่อนนะคะ ซึ่งแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ ชื่อว่า Bloom ค่ะ เรามีพื้นที่ดินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 17 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 92 นะคะ ตารางเมตรเป็นฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ 3 ห้องน้ำและจอดรถได้ 1 คันค่ะ แบบนี้ 1.99 ล้านบาทนะคะ จองภายในงานรับสิทธิส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท มีคำถามแชทมาถามกันได้เลยนะคะอ่ะก่อนที่จะเข้าบ้านคุณผู้ชมคะไหมขอแวะตรงที่ส่วนของหน้าบ้านสักนิดนึงนะคะ ข้อสำคัญของทาวน์โฮมที่นี่ไหมชื่นชอบในการออกแบบดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันที่ลงตัวของมั่นคงเคหการมากๆนะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าด้านหน้านี่นะคะ เราจะเป็นประตูกระจกนะคะ บานสไลด์กินพื้นที่ในส่วนของผนังประตูทางเข้าเต็มพื้นที่เลยนะคะ และเป็นประตูกระจกนะคะ UPVC ค่ะกรอบนะคะของวินเซอร์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องความสวยงาม แข็งแรงและคงทนอันนี้ต้องยกให้เขาจริง ๆ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูฟังก์ชันข้างในว่า คุณจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณผู้ชมคิดมันเป็นยังไงเข้าไปชมข้างในกันค่ะ นี่แหละค่ะด้านในนะคะเราก็จะได้เห็น พื้นที่นะคะ เต็มๆเลยนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะที่เป็น ห้องนั่งเล่นนะคะเข้ามาคุณผู้ชมค่ะนี่ซ้ายมือของไหมขอแวะตรงนี้ก่อนเลยเราจะได้เห็นพื้นที่ของส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะตรงนี้อย่างที่บอกไว้นะคะข้อดีของเขานะคะคุณผู้ชมเห็นไหมว่านี่คือประตูกระจกนะคะที่กินเต็มพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะได้รับช่องแสงนะคะจากธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยนะคะนี่คือข้อดีข้อแรกนะคะทำให้รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วเราไม่อึดอัดนะคะนอกจากนี้ค่ะด้วยความที่ที่นี่เนี่ยนะคะโปร่งโล่งสบายนะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วไม่อึดอัดเพราะว่าจากพื้นนะคะจนถึงฝ้าเพดานเนี่ยนะคะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 6.5 เมตรด้วยกันนะคะถัดจากส่วนของห้องนั่งเล่นคุณผู้ชมเห็นไหมว่าวางทีวีกับโซฟาเรามีพื้นที่ที่มีความห่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีสเปซในการเดินเข้าออกที่สะดวกสบายด้วยที่นี่เนี่ยความน่ารักของเขาก็คือเขาวางฟังก์ชันไว้ได้ดีมากๆนะคะสำหรับโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูอีกส่วนหนึ่งบ้างดีกว่าค่ะตรงนี้นะคะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ในโครงการนี้เราก็มีการตกแต่งให้คุณผู้ชมดูเพื่อเป็นตัวอย่างประกอบการตัดสินใจนะว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าคนเราเนี่ยมาดูบ้านเปล่านะก่อนที่จะส่งมอบนะคะแบบบ้านมาตรฐานเราอาจจะงงเรื่องของไอเดียว่าจะจัดวางตรงไหนตรงไหนวางเคาน์เตอร์โต๊ะได้ยังไงบ้างโต๊ะทานข้าววางได้เท่าไหร่บ้างอันนี้นะคะเราวางโต๊ะทานข้าวนะคะได้นะคะ4ที่นั่งด้วยกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะติดโคมไฟลงมาจากผนังแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะมาดูอย่างที่ไหมบอกนะคะว่าที่นี่นะคะเป็นฟังก์ชัน2ห้องนอน1ห้องอเนกประสงค์นะคะแล้วก็3ห้องน้ำ ห้องอเนกประสงค์ที่ว่านี่คือห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาดูกันหน่อยละกัน นี่ค่ะห้องอเนกประสงค์ที่ว่านะคะอย่างห้องนี้นะคะเขาก็มีการตกแต่งให้ดูนะคะเพื่อเป็นไอเดียอย่างเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคนเราทำงานที่บ้านกันมากขึ้น work for home มากขึ้นหรือบางคนนะคะขายของในโซเชียลมากขึ้นอาจจะมีการแบบว่าทำธุรกิจเล็กๆไลฟ์สดห้องนี้ก็ได้เหมือนกันทำเป็นสตูดิโอก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจพวกบล็อกเกอร์เนี่ยคุณผู้ชมถ่ายในบ้านได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ข้อดีนะคะของอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขามีกระจกไว้ให้นะคะตรงนี้เป็นแบบเข้ามุมนะคะ เพื่อทำให้การมองเห็นของเราเนี่ยได้กว้างมากขึ้นนะคะแล้วก็รับแสงจากข้างนอกแล้วก็ห้องนี้ดูไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะนอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งนะคะบานหน้าต่างนะคะอยู่ด้านข้าง เป็นช่องรับแสงค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะว่าห้องอเนกประสงค์ห้องนี้เราจะกั้นเป็นห้องนอน ของเด็กเล็กๆก็ได้เอาไว้เตรียมตัวสำหรับเวลาใครมีลูกอ่อนนะข้างล่างได้นะคะเอาเป็นห้องแบบเก็บของเป็นห้องดูทีวีอีกห้องนึงก็ยังได้เลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะไหมจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปชมอีกหนึ่งฟังก์ชันของที่นี่นั่นก็คือในส่วนของห้องครัวนั่นเองค่ะ ห้องครัวข้างหลังบอกให้ทราบก่อนเลยนะว่าข้อดีนะคะของโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิต-คลอง 3 นะคะของมั่นคงเคหาการที่นี่เขาลงเสาเข็มในส่วนของห้องด้านหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ค่ะเขาทำเป็นครัวให้คุณผู้ชมเห็นขนาดกว้างมากนะในความรู้สึกใหม่อันนี้คือน่าจะมากกว่า2เมตรนะคะในส่วนของความกว้างอันนี้เขาบิ้วครัวให้เห็นนะคะว่าเราสามารถบิ้วครัวได้นะคะมีส่วนมุมซักล้างนะมีส่วนมุมแบบว่า cooking ได้นะคะติดเครื่องดูดควันแบบนี้ได้นะคะถัดมานอกจากนี้ค่ะเรายังสามารถวางตู้เย็นขนาดใหญ่ไว้ด้านข้างได้เหมือนกันนะคะไม่อึดอัดด้วยและด้านหลังนี้เขาลงเสาเข็มไว้ให้แล้วก็มีกำแพงขึ้นไว้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่เขาเรียกว่าต่อเติมส่วนของหลังคาก็ได้แล้วด้วยอันนี้สะดวกสบายประหยัดสตางค์ในกระเป๋าของคุณด้วยนะคะ ที่จะบอกว่าห้องครัวข้างหลังเนี่ยนะส่วนพื้นที่ข้างหลังเนี่ยของเขากว้างมากนะคะเพราะว่าอันนี้เขาแบ่งโซนแบบเป็นโซนครัวใช่ไหมกั้นทำเป็นพื้นที่ในส่วนของมุมซักล้างได้เหมือนกันมาดูดีกว่าค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ 1.99 ล้านคุณผู้ชมหมายบอกแล้วว่าเราจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณผู้ชมคิดด้วยนะคะอ่ะอันนี้เขาวางเครื่องซักผ้าไว้ให้นะคะเรียบร้อยและบางคนนะคะบางท่านอาจจะกังวลเรื่องของปลวกหมายจะบอกเลยว่าเขาวางท่อระบบท่อนะคะไว้ให้เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับการกำจัดปลวกนะคะและจะบอกว่านี่คือขนาดเขาวางแบบว่าแทงน้ำเอาไว้ให้นะคุณผู้ชมดูสิเรายังเหลือพื้นที่ต่างๆแล้วไม่อึดอัดเลยนะคะบางท่านตากผ้าตรงนี้ได้สบายเลยนะคะอันนี้เป็นไอเดียให้เห็นนะข้างบนเนี่ยนะคะตรงหลังคาเขาทำเป็นแบบกระจกใสๆแบบนี้ตากผ้าในนี้ก็ได้ด้วยเพราะประเทศไทยเราเดี๋ยวฝนเดี๋ยวพายุเข้าเดี๋ยวร้อนใช่ไหมอากาศก็อาจจะแปรปรวนนิดนึงนะคะอันนี้เป็นไอเดียให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าแบบตัวทาวน์โฮมมาตรฐานที่เราจะส่งมอบให้นะคะเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่นี้เราตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวไหมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมชั้น2แต่ก่อนที่จะขึ้นขออนุญาตแวะที่ห้องน้ำชั้นล่างกันก่อนนะคะเพราะทาวน์โฮมแบบนี้เนี่ยนะคะเรามีด้วยกันทั้งหมด3ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างข้อดีของห้องน้ำนี้คุณผู้ชมคะเรามีช่องรับแสงซึ่งสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องของห้องน้ำที่อยู่ใต้บันไดหมายจะบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยบางคนอาจจะแบบศีรษะชนแบบ เพดานเนาะแต่อย่างนี้นะคะจะบอกให้ว่าเขามีการตัดส่วนเว้าส่วนโค้งเอาไว้นะคะทำให้ห้องน้ำข้างล่างของเราไม่อึดอัดนะคะ ได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นชั้น2นะคะ จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้างดีกว่านะคะของแบบที่ชื่อว่า BLOOM นะคะส่วนบันไดในการขึ้นไปนะคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะแข็งแรงคงทนแน่นอนนะคะนอกจากนี้ค่ะในส่วนของที่เราขึ้นมาดูชั้น2กันแล้วนะคะหมายต้องบอกว่าชั้น2นี่นะคะจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานเนี่ยเราจะสูงกว่าชั้นล่างนะคะอยู่ที่ ประมาณนะคะ 2.7 ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่อึดอัดเลยข้างล่างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2.65 ด้วยกันนะคะ ชั้น2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 นะคะอ่ะพามาดู 2 ห้องชั้นบนกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะจะบอกเลยว่าห้องนอนทั้ง 2 ห้องข้างบนนี่นะได้ feel เหมือนแบบจริง ๆ แล้วแบบคนละซีกกันเลยนะคะ ซีกแรกเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ นี่ห้อง Master Bedroom นะคะกินครึ่งหนึ่งซีกหนึ่งของบ้านไปเลยนะคุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยเราวางเตียงนะคะ ขนาด king size คุณผู้ชมได้ชมนะคะ แล้วก็เรายังเหลือพื้นที่ที่จะวางโต๊ะข้างเตียงด้วย แล้วเข้ามาในห้องนอนใหญ่หรือว่าห้อง Master Bedroom จะบอกเลยนะคะ ว่าไม่อึดอัดเลย เพราะว่าจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานเนี่ยนะคะ floor to ceiling เนี่ยนะคะประมาณ 3.5 เมตรด้วยกัน นี่คุณผู้ชมค่ะจะบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเราพาให้คุณผู้ชมมาได้ชมกันนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดจองเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ราคาเริ่มต้นของเราอยู่ที่ 1.99 จองภายในงานรับสิทธิ์ส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาทเลยโอ้โหอะไรจะสบายขนาดนี้ โอ้ดิฉันอยากจะนอนในห้องนี้ให้เพลิดเพลินมากจริง ห้องนี้นะคะ นอกจากเราจะได้ ความสูงโปร่งนะคะของฝ้าเพดานแล้วนะคะ เรายังได้ช่องรับแสงนะคะ จากธรรมชาติด้วยนั่นก็คือบานกระจกนั่นเองค่ะ นี่บานกระจกและบานหน้าต่างนะคะคุณผู้ชมที่เราได้รับแสงกันอย่างแบบเต็มที่กันเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ หน้าบ้านของเรานะคะ ก็หันเข้าสู่ถนนเมนด้วยนะคะ มาถึงด้านหลังของไหมกันบ้างดีกว่า โอ้โห ความฝันของสาวๆ ของใครหลายคนเลยก็คืออยากมี walk-in closet นะคะ ซึ่งในห้อง master bedroom ค่ะ เราสามารถจะตัดมุมเป็น walk-in closet ได้ บิวกันสูงได้เต็มที่จนถึงเพดานได้เลยนะคะ เก็บเสื้อผ้าได้อย่างแบบ จุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะทำเป็นชั้นกระเป๋าก็ได้ นอกจากนี้ยังสามารถเหลือมุมนะคะ ที่จะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องสำอางของเราก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ติดกระจกบานใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งมีห้องน้ำอยู่ในห้องด้วยค่ะ พามาดูดีกว่าค่ะ ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom คุณผู้ชมค่ะ เขาแบ่งสัดส่วนฟังก์ชันไว้ได้ลงตัวมากๆ บอกแล้วว่าเราจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณผู้ชมคิดนะคะ เราแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ แล้วเราก็ทำชั้นนะคะ ไว้สำหรับพวกวางสบู่นะคะ วางข้าวของเครื่องใช้ของเราในส่วนของโซน shower นั่นเอง ไม่ต้องมาติดแบบชั้นวางให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห จริงๆหมายบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดวางฟังก์ชันไว้ได้น่ารักมากๆ คุณผู้ชมและน่าอยู่มากๆในราคาพิเศษนะคะ บนทำเลรังสิตคลอง 3 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอีกหนึ่งห้องนอนดีกว่านะคะ มาอีกหนึ่งห้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องนอนที่ 2 นะคะ แบบ BLOOM นะคะ เราจะมีห้องนอนด้วยกันทั้งหมด 2 ห้องนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ 3 ห้องน้ำและจอดรถได้ 1 คัน ห้องนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือมันด้วยความที่ขนาดห้องนี่ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะ ถ้ามีลูกนะคะ เราสามารถทำแบบว่าเป็นเตียง 2 ชั้นก็ได้นะคะ หรือบางคนถ้าเพิ่งอยู่แบบว่าเป็นคู่รักนะคะเพิ่งแต่งงานบิวห้องนี้เป็นห้องเสื้อผ้าไปเลยคุณผู้ชมแบบที่เรากำลัง พาคุณผู้ชมมาชมอยู่นี้นะคะ นี่เป็นการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียเนาะ นะคะวางเป็นแบบทำเป็นห้องเสื้อผ้าก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าตรงนี้นะคะเราจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานของคุณผู้ชายก็ได้นะคะซึ่งเรามีห้องน้ำในตัวค่ะมา นี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะเราก็จะสัดส่วนไว้ได้ค่อนข้างลงตัวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เราก็มีชั้นวางอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ อ่ะหลายคนคงรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราพามาชมแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ที่พร้อมตกแต่งแล้วเราก็ว่าสวยงามแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชม แบบบ้านมาตรฐานอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆก็พามาถึงที่นี่แล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นสัดส่วนขนาดจริงนะคะว่าที่นี่เนี่ยน่าอยู่ขนาดไหนและสัดส่วนขนาดต่างๆเป็นยังไงเผื่อบางคนมีไอเดียในใจว่าอยากจะวางอย่างอื่นอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นยังไงบ้างใหม่พาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าอยู่ข้างๆกันค่ะ ข้อดีของโครงการที่นี่คุณผู้ชมใหม่จะบอกเลยนะคะว่าหลายๆท่านที่กำลังชมอยู่ณขณะนี้วันนี้ค่ะไหมพามาชมโครงการที่น่าอยู่นะคะของชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3นะคะซึ่งเป็นโครงการใหม่ล่าสุดนะคะจากมั่นคงเคหาการนั่นเองค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะเราจะเปิดให้คุณผู้ชมนะคะได้จองนะคะเป็นเจ้าของกันนะคะพรุ่งนี้และมะรืนนี้ก็คือวันที่17 แล้วก็วันที่ 18 ตุลาคมนี้นะคะพร้อมกับสิทธิส่วนลดพิเศษสูงสุดถ้าคุณจองในงานนะคะ ถึง 200,000 บาทด้วยกันค่ะและนอกจากนี้นะคะเราก็ยังจะมีในส่วนของฟรีค่าโอนนะคะค่าจดจำนองนะคะค่ามิเตอร์น้ำค่ามิเตอร์ไฟนะคะแล้วก็ค่าส่วนกลางนะคะ4 ปีแรกด้วยกันนะคะโอ้โหให้ขนาดนี้ลองบวกลบคูณหารดูคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพามาดูแบบบ้านมาตรฐานก่อนที่เราจะส่งมอบให้คุณดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือแบบบ้านมาตรฐานพามาให้ดูแบบเซิร์ฟๆกันก่อนละกันนะคะเห็นไหม เขาก็จะมีการบอกรายละเอียดไว้ตามจุดมุมต่างๆนะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราวางท่อกำจัดปลวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลนะคะแล้วเราก็ลงเสาเข็มให้ด้วยนะคะข้างใน เห็นแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ยต้องบอกนะคะว่าเราจองเพียงแค่999 บาทเท่านั้นพิเศษเฉพาะในงานนี้เสียงในนี้ค่อนข้างจะก้องนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มีการแบบวางข้าวของเฟอร์นิเจอร์อะไรแล้วก็ถ้าเข้ามานะคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะมีคำอธิบายแล้วก็สัดส่วนจริงไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยคือเขามีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ไว้ แบบสำหรับทาวน์โฮมอะหมายว่าเขาวางฟังก์ชันไว้ดีมากกระจกก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะดีมากอันนี้คือพื้นที่ด้านหลังอย่างที่หมายเรียนให้ทราบนะคะว่าเราลงเสาเข็มไว้ให้แล้วแล้วก็มีผนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะเท่าแต่เติมในส่วนของหลังคาเท่านั้นเองประหยัดเงินในกระเป๋าราคา 1.99 ล้านแล้วก็ได้สิทธิ์ส่วนลดอีก 200,000 บาทคุณผู้ชมแล้วก็ฟรีค่าส่วนกลาง4 ปีแรกอยากขึ้นไปชมข้างบนกันไหมอยากขึ้นไปชมไหมพาขึ้นไปชมดีกว่าค่ะอ่ะมาไปเลยค่ะคอนกรีตเสริมเหล็กของเรานะคะบันไดทางขึ้นแบบนี้ละค่ะ 2.7 เมตรความสูงนะคะ จากพื้นจนถึงฝ้าเพดานในส่วนของชั้น 2 นะคะ แล้วก็ 3.5 เมตรนะคะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom นะคะ นี่คือขนาดบ้านจริง และที่นี่เขามีช่องเสียบ USB ไว้ให้คุณด้วยนะ เนี่ยตามจุดต่างๆนะคะเขาก็มีไว้ให้ด้วย นี่เขาก็จะมีเขียนบอกเอาไว้นะคะ รายละเอียด แล้วก็ใช้แผ่นสะท้อนความร้อนด้วยข้างบนหลังคา ระบายความร้อนได้ดีนะคะ อาจจะประหยัดในการเปิดแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นะอีกหนึ่งห้องนอนแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้วพาคุณผู้ชมมาดู วงกบก็เป็น UPVC นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาออกแบบใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะฉะนั้นแล้วบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ Modern Botanical นั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าที่นี่เนี่ยนะวันนี้เนี่ย เราจองในราคา 999 บาทเท่านั้นเองนะคะกับการเป็นเจ้าของทาวน์โฮมบนทำเลรังสิตคลอง 3 นะคะ ราคาเริ่มต้น 1.99 ล้านบาทพรุ่งนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะย้ำจริงๆ อยากให้มาใครมีคำถามแชทมาตอนนี้ได้เลย ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมของเราพร้อมจะตอบคำถามให้คุณทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมาอยู่ในส่วนของสวนนะคะ ที่เป็นแบบสวนส่วนกลางของโครงการนะคะ พามาชมกันตรงนี้หน่อยละกัน คุณผู้ชมที่นี่นะคะเขารองรับทุกการทำกิจกรรมนะคะ ภายในการใช้ชีวิตอยู่ของคุณนะคะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นสวนสีเขียวนะคะ เราก็จะมีนะคะทั้งหมดเลยให้คุณผู้ชมได้ทำทุกกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น jogging track นะคะ เป็นส่วนของสนามสีเขียวนะคะ เราจะมี pet zone นะคะ รวมถึง ozone garden ด้วยเป็นสวนพักผ่อนขนาดใหญ่ให้คุณผู้ชมได้สูดอากาศกัน ทั้งหมดที่เห็นนี้ และตรงมุมนู้นค่ะถ้ามองไปลึกๆนะคะคุณผู้ชมคะเรามีสนามบาสแล้วก็มี อุปกรณ์ออกกำลังกายกลางแจ้งด้วยบางคนแบบออกแต่ในฟิตเนสอย่างเดียวอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะได้พื้นที่ที่แบบออกมาแล้วก็ชมพื้นที่สีเขียวกันบ้าง ที่นี่ก็มีเหมือนกันแล้วก็รองรับทุกการทำกิจกรรมของคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่นะคะ จะออกกำลังกายบนฟิตเนสก็ดีนะคะ หรือว่าจะมาออกกำลังกายกลางแจ้งก็ได้นะคะ พูดถึงคลับเฮาส์ของที่นี่สักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคลับเฮาส์ของเรานะคะ ต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบเลยนะว่าที่เห็นทั้งหมดนี้คือพื้นที่ของส่วนกลางทั้งหมดนะคะ ของโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 นั่นเองนะคะคลับเฮาส์ที่นี่ค่ะเรามีสระว่ายน้ำที่แยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่รวมถึงมีฟิตเนสด้วยนะคะอ่ะเห็นไหมว่ากินพื้นที่ขนาดยาวเลยนะคะ เราให้พื้นที่ที่เป็นของแบบสีเขียวได้เต็มพื้นที่มากๆ และนี่ค่ะ ก็มีแบบว่าเป็นลานทำกิจกรรมของแบบลูกๆนะคะเอาไว้เรียนรู้นะคะ เห็นไหมว่าเราใส่ใจทุก gen จริงๆนะมี pet zone นะคะ มีโซนทำกิจกรรมของเด็กๆนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ ไว้ออกกำลังกายกลางแจ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีแป้นบาสด้วยน่ารักมากคุณผู้ชม นะคะ แล้วก็มี jogging track เอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้จ็อกกิ้งออกกำลังกายได้นะ ออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องแบบระแวงเรื่องของรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเลย เห็นไหมคะ ที่นี่บอกแล้วว่าเขาใส่ใจทุก gen จริง ๆนะคะ แล้วก็ทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของคุณนะทำให้การอยู่ภายในโครงการไม่น่าเบื่อและจำเจ เรื่องของการอยู่ที่นี่นะคะว่าน่าสนใจแล้วคุณผู้ชมเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ตรงข้างหน้านู้นนะคะ ขออนุญาตเดินนิดนึง เห็นไหมคุณผู้ชมว่านี่คือส่วนกลางนะคะของโครงการที่คุณผู้ชมได้ชมทั้งหมดนี้ของทาวน์โฮมที่ราคาเริ่มต้น 1.99 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ จองนะคะอยู่ที่ประมาณ 999 บาทเท่านั้นเองหูยราคาดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะจองทำสัญญาในราคานี้พิเศษเฉพาะวันงานนะคะ ได้รับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษกันไปเลยอะเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยดิฉันต้องขอพูดถึงนิดนึงนะคะนับตั้งแต่คุณผู้ชมเข้ามาถึงโครงการสิ่งแรกที่จะได้พบเลยก็คือซุ้มประตูทางเข้าที่สวยงามและใหญ่โตขนาดนี้ย้ำนะคะ ว่านี่เป็นซุ้มประตูทางเข้าโครงการทาวน์โฮมค่ะ ที่เราจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ในเรื่องของการเข้าออกที่นี่เรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของเรานะคะ ตามแบบฉบับได้มาตรฐานของมั่นคงเคหการ นั่นก็คือนะคะเรามีนะคะ เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้คุณนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีกล้อง CCTV นะคะ และทุกการเข้าออกนะคะ ของผู้อยู่อาศัยหรือสมาชิกภายในบ้านนี่นะคะ เราก็เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็แบ่งแยกระหว่างผู้มาติดต่อ แล้วก็ลูกบ้านที่อยู่อาศัยภายในนี้ด้วยละค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คือความสวยงามทั้งหมดนี้นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ใหม่ขอสรุปเลยละกันนะคะ ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากจะได้ทาวน์โฮมดีๆนะคะ ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 ล้านบาทวันนี้ค่ะใหม่ขอแนะนำโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 ซึ่งโครงการนี้นี่นะคะ เราตั้งอยู่บนถนนนะคะรังสิตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมจะบอกเลยว่านับจากจุดของโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางได้ 2 เส้นทางนะคะ หลักๆเลยก่อนนะคะ นั่นก็คือเส้นรังสิตนครนายก หรือว่าใครจะใช้เส้นคลองหลวงก็ได้ แต่ถ้านับจากโครงการนี้นะคะ เราจะอยู่ใกล้เส้นถนนรังสิตนครนายกมากกว่าประมาณสัก 2.5 กิโลด้วยกันนะคะ และแน่นอนเรื่องของการเดินทางว่าสะดวกสบายแล้วใครที่สะดวกในการใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกเราก็ใกล้ด้วยเหมือนกันนะคะ นอกจากเรื่องของการเดินทางแล้วหลายท่านนะคะก็กังวลในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน เอ๊ะแล้วสถานที่แบบช้อปปิ้งต่างๆ นานาเราต้องจับจ่ายซื้อของล่ะมีที่ไหนใกล้บ้างนะคะ จากจุดของโครงการตรงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ครบทุกแบบเลยนะคุณผู้ชมค่ะแนะนำก่อนเลยว่าใครที่ชอบไปช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าวันนี้นะคะ ของเราสามารถเดินทางไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้บิ๊กซีโลตัสได้นะคะ ตลาดสี่มุมเมืองได้ตลาดไทได้ หรือสวนสนุกดรีมเวิลด์เราก็ใกล้ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมใช้ชีวิตได้ครบทุกด้านเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะในการเดินทางมาหากคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ มีข้อสงสัยไหมแนะนำนะ หรือบางคนอาจจะไม่ชินเรื่องของเส้นทางในการเดินทางมา inbox มาสอบถามได้นะคะ หรือว่าสอบถามได้เลยนะคะ หรือใครสะดวกที่จะใช้ Google Map แนะนำเลยค่ะ search Google นะคะว่าชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 นะคะ ก็ขึ้นเลยและพิเศษนะคะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหากคุณผู้ชมที่ได้ชมทั้งหมดในวันนี้ภาพบรรยากาศความสวยงามโครงการน่าอยู่ชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 ซึ่งเป็นโครงการใหม่นะคะ จากมั่นคงเคหการวันนี้แล้วสนใจ พรุ่งนี้ค่ะเราเปิดให้คุณผู้ชมนะคะ ได้จองนะคะ จับจองเป็นเจ้าของนะคะ 2 วันด้วยกันก็คือวันที่ 17 และก็ 18 ตุลาคมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่สนใจแวะมาได้เลยนะคะ นอกจากจะได้สิทธิ์ส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาทแล้วนะคะ วันนี้นะคะยังได้ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ฟรีค่าจดจำนอง ค่ามิเตอร์น้ำค่ามิเตอร์ไฟและค่าส่วนกลาง 4 ปีแรกด้วยนะคะรายละเอียดทั้งหมดนี้คุณผู้ชมอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ไหมบอกเล่าได้นะคะ จริงๆแล้วยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย แนะนำเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาพบกันได้ที่โครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง 3 นะคะ เรายินดีที่จะพาคุณผู้ชมชมทุกความน่าอยู่ของโครงการนี้นะคะ แวะกันเข้ามาได้ search Google Map มาได้เลย พรุ่งนี้ 17-18 เรามาเจอกันนะคะ เวลาในการทำการนะคะ ประมาณที่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะคะ แวะกันเข้ามาได้สิทธิ์ส่วนลดแบบนี้พิเศษให้เฉพาะคุณ เริ่มต้น 1.99 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้หมดเวลาของใหม่แล้ว เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาเจอกันแล้วกันนะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นด้วยตาของตัวเอง และรีบมาจองภายในงานวันนี้ใหม่หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ